ถ้ายึดติดในคำสรรเสริญ จะทุกข์เหลือเกินเพราะคำนินทาครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่ เราถูกใครก็ตาม มาติฉินนินทา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่ไม่น่าจะติฉินนินทา อารมณ์หรืออาการของเราซึ่งเป็นปุถุชนคนธรรมดา ก็จะรู้สึกเดือดดาลอยู่ภายใน บางคนก็แสดงออก ด้วยสีหน้าท่าทาง บางคนก็ด่าทอ ตอบกลับไป เป็นการแสดงอาการเกรี้ยวกราดแสดงความ รู้สึกว่า เป็นการป้องกันสิทธิ์ของตนเอง แต่สำหรับสิทธิ์ของผู้ที่ผ่านการฝึกหัดพัฒนาจิตใจหรือผู้ปฏิบัติธรรม ย่อมจะถือสิทธิ์ที่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไม่โกรธ เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ขุ่นข้องหมองใจอันเนื่องมาจากคำติฉินนินทาของบุคคลทั้งหลาย เพราะว่าคำนินทาไม่มีค่าพอที่จะทำให้ใจเราจะต้องมาเป็นทุกข์ ขึ้นอยู่กับว่าเราวางท่าทีของหัวใจอย่างไร เรื่องนี้มีตัวอย่าง หลวงปู่ขาวอนาลโยแห่งวัดถ้ำกลองเพล ท่านมีอุบาสิกาหรือแม่ชีที่เป็นผู้อุปถาก ท่าน ซึ่งหลวงปู่ขาว ชื่นชมว่าแม่ชีท่านนี้ เป็นผู้ ฝึกจิตพัฒนาใจได้เป็นอย่างดี ท่านก็เลย ออกปากชมว่าแม่ชีเนี่ยสามารถที่จะ ขจัดหรือ สละละวางขี้ได้สองกอง ก็คือ ขี้โลภกับขี้โกรธ ท่านเล่าให้พระภิกษุทั้งหลายได้ฟัง แล้วหลวงปู่ขาวก็ ต้องการทดลองทดสอบว่าแม่ชีนั้น ได้ มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมมากน้อยขนาดไหน ก็เลยได้ใช้ให้พระอาจารย์สองรูป ไปด่าแม่ชี แรกๆที่ไปด่านั้นแม่ชีก็งุนงงเล็กน้อยว่าเกิดอะไรขึ้น หรือมีที่มาที่ไปอะไรอย่างไร แป๊บเดียวเท่านั้นแม่ชีตั้งสติได้ก็ประนมมือยิ้ม แล้วก็ชื่นชมพระอาจารย์สองรูปว่าท่านเมตตาเหลือเกิน เมตตามาด่าโยม ทำให้กิเลสมันคลายลงไป ทำให้ตัวตนมันคลายลงไป ถ้าหากมีโอกาสว่างๆ นิมนต์ท่านมาด่าใหม่นะเจ้าคะ นี่คือใจของผู้ที่ผ่านการฝึกหัดพัฒนามาแล้ว ย่อมที่จะเข้าใจได้ว่าคำด่านั้นคือโอกาสในการพัฒนาจิตใจให้สูงยิ่งขึ้น ขึ้นอยู่กับมุมมอง ขึ้นอยู่กับการวางท่าที เพราะเป็นโอกาสในการขูดหรือขัดเกลากิเลสได้เป็นอย่างดี คำชมต่างหากที่ทำให้คนหลงทางครับ เพราะฉะนั้นถูกด่าถูกนินทา ขอให้คิดว่านั่นคือโอกาสในการพัฒนาจิตใจครับ